โอ้ ตอนนี้นะครับ พายุกำลังถล่ม โอ้ โอ้ย โอ้ย โต๊ะไหล โต๊ะไหล โอ้ ไปแล้ว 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 ตายแล้ว รถกู โอ้ย ตอนนี้ครับ ที่หนองจ๊างคืนครับ โรงเรียนบ้านหนองจ๊างคืน โอ้ อันนี้ไหลเองนะครับ ไม่ใช่ผียู้นะ ลมยู้ ตายห่าละ เดี๋ยวก่อน รถข้าพเจ้าละ โอ้ย โอ้ย ถ้าจะรีบไปจะเอาก็รีบไปเอา เดี๋ยวมันเปียก เริ่มสงบแล้วนะครับ เริ่มสงบหน่อยหนึ่ง แต่ก็ยังน่ากังวลอยู่นะครับ